สวัสดีเจ้า เมนูหยังเจ้าวันนี้ ใหญ่ๆยาวๆนี่เจ้า นี่ก็เห็ด ใบโหระพา นี่เจ้า มะนาวเจ้า เราจะแกงมะนาวเจ้า มะนาวหรือว่าน้ำเต้า มีเห็ด มีจะไคร้สองหัว นี่เจ้าโขลกพริกแกงเฮาก่อน หอมขาวหอมแดง ขาดบ่ได้คือจะไคร้นะเจ้า ตะไคร้เจ้า ตังป๋ายเฮาก็เอามาใส่ในอันหม้อต้มโดยจะได้เพิ่มความหอมเจ้า ลืมบอกไปโขลกพริกละเอียดแล้วตามด้วยกะปินะเจ้า เบสิกเบสิกเจ้า คนเมียงคนตังเหนือนี่ฮ้องแกงมะนาว นี่เจ้า มะนาวหนุ่มหม้อขนาดเจ้า เมนูประหยัดงบเจ้านี่มะนาวซื้อมาแก่นห้าบาท กินได้สองคาบก่อน เห็ดก็ซื้อไว้วันนั้นซาวแบ่งไว้เจ้า วันนั้นเอาใส่ต้มปลาแล้วก็แบ่งใส่ตู้เย็นไว้เจ้าวันนี้ นี่เมนูประหยัดงบเจ้า นี่เห็ด เห็ดหูหนู หรือว่าคนเมียงคนเหนือเนี่ยฮ้องเห็ดหูลวกเจ้า แต่เดี๋ยวไปเป็นเห็ดเผาะเนาะ สมัยก่อนนี่ก็ป้อแม่เฮาก็ไปเซาะมาได้มาตามขอนผุๆ ขอนเก่าๆ ขอนเปื่อยๆ ตามต้งตามสวน ตามดอย แต่เดี๋ยวนี้เป็น เป็นเห็ดเผาะเจ้า ส่วนใหญ่จะเป็นเห็ดเผาะเนาะ มักกันก่อเจ้า ลำนะเจ้า แกงมะนาว แต่ถ้ามะนาวหนุ่มจะอี้ลำเจ้า ใส่ป๋าจีให้น้อยเนาะ วันนี้บ่มีป๋าจีเจ้า ใส่อันนี้แตนเจ้า นี่ ใส่หมูย่างแตนเจ้า หมูนี่เฮาย่างแล้ว ต้องรอ เอ่อ มะนาวเฮาสุกเจ้า ใส่หมูย่างเข้าไป แต่กี้ปรุงเพิ่มก็คือ ผงปรุงรสนะเจ้า ผงปรุงรสกับผงนัวเจ้า ชูรสชูใจเฮาเนี่ยเจ้า นี่เจ้า น้ำห้า ใส่ไปสักบ่เต็มปากดี ใส่นักเดี๋ยวก็จะเก็มลำเนาะ แต่มะนาวนี่น่าจะพอดีเจ้า เพราะว่ามะนาวนี่มันจะออกจางๆหน่อย เราต้องปรุงเข้มข้น จิ้มพอก่อนนะเจ้า อืม จับพอดีแล้วค่ะทุกคน ได้รสชาติละ นี่เจ้า ใส่ใบโหระพาลงไปแหน้อยนะเจ้า เพื่อความหอม บ่มีก็บ่ใส่ก็ได้นะเจ้า อืม ลำขนาดทุกคนหอมมาก